การที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเสียดายคุณไปตลอดทั้งชีวิต คือการทำให้เขารู้สึกว่าเราคือพวกเดียวกันทำให้คนคนหนึ่งไม่ดองแชทนะครับ เลิกดองแชทพยายามชวนคุณคุยนะครับ โทรมาหาคุณตลอดเวลาเช็คถามไถ่สารทุกข์สุขดิบคุณตลอดเวลา คุณต้องทำให้สมองของเขารู้สึกว่าเราคือพวกเดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามครับนะที่เขารู้สึกว่าเราคือพวกเดียวกัน เขาจะยังคงพูดคำหวานและการกระทำที่ดี แต่หากสมองของเขารู้สึกว่า เราเป็นพิษเป็นภัยต่อเขา เขาจะเริ่มใช้คำพูดลบๆกับเรา มันจะมี 3 วิธีครับทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน 3 อย่างครับ มีอะไรบ้างครับ 1 ครับเลียนแบบท่าทางนะครับ คือเวลาที่เราเลียนแบบท่าทางของอีกฝ่าย เทคนิคนี้เราเรียกว่า mirroring effect นะครับ คือเวลาที่ใครก็ตามแต่เห็นว่าเราเนี่ยเลียนแบบท่าทางโดยที่เขาไม่รู้นะ สมองจะมีการ ตีความไปว่านี่คือพวกเดียวกัน 2 ครับ คือการเรียกชื่อของเขา คือเหมือนกับว่าบทสนทนาเนี่ยพยายามแอดชื่อของเขาลงไปนะครับ คุณว่าดีไหมคุณ A เนี่ยคุณ A คุณมองว่าตรงนี้เป็นยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณ A มองว่าไงนะครับ ตรงนี้ในอนาคตเนี่ยคุณ A คิดว่ายังไงต่างๆพวกนี้พยายาม แอดชื่อของเขาลงไปในบทสนทนาให้ได้มากที่สุด เสียงที่เพราะที่สุดในโลกใบนี้สำหรับมนุษย์ คือเสียงคนที่เรียกชื่อของเขาเอง 3 ครับ คือการแสดงอาการหรือพฤติกรรมหยุดพูด ในจังหวะที่สนใจ เช่นเวลาคุยกันเนี่ยเขาบอกเนี่ยวันนี้ผมยังไม่ได้ทานข้าวเลย แล้วแสดงอาการหยุดพูดฮะ ยังไม่ได้ทานข้าว คุณรู้ไหมครับ เวลาคุณทำแบบนี้มันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเลยครับว่าเราคือพวกเดียวกัน เขาจะรู้สึกว่าเราใส่ใจเขา เขาจะรู้สึกว่าเราเนี่ยเจ็บแค้นแทนเขาเวลาที่เขาเจอปัญหาในชีวิตหลาย ๆ อย่าง แต่วันนี้ดูเหมือนกับว่าไอ้3อย่างเนี้ย คุณแทบที่จะไม่เคยแอด เทคนิคเหล่านี้ลงไป ในความสัมพันธ์เลย รวมถึงจากการศึกษาครูคมพบว่า คู่รัก ในปัจจุบันนี้มักจะเปลี่ยนแปลงชื่อของคู่รักกันเองบีหมี คือเรามักที่จะเปลี่ยนสรรพนามของชื่อแฟน จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตนี้เบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่น แต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 6,890 บาทครับ ทนไป นะครับ ถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่พอทนไป ถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณ เอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับ ฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย 6,890 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับ ราคาเต็ม 6,890 บาทไม่ต้องจ่ายครับ จ่ายเพียง 990 บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณ โดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกครับ ที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ Line แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ หรือว่า add ไลน์นะครับ @love_ตอง9นะครับ capture ด่วนนะเฉพาะ 10 ท่านแรกนะครับ ถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย